สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 22 เดือน 1 ปี 68 นะครับผม เมื่อวานนี้นะ ไม่มาเหมือนเดิมทุกคน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เด่นก็ยังไม่มา โอ้โห ขอโทษขออภัยด้วยครับผมนะ มาดูของวันนี้ครับผม ว่างหวยไหนก็มีแต่หลุดกับหลุด8 กับ 9 นะครับผมนอยเฉพาะกิจ 8 กับ 9 นะครับก็จะมี 8 6 8 7 8 3 9 6 9 7 แล้วก็ 93 กันนะครับก็จะมี 8 1 9 1 8 5 ครับผม แล้วก็ 82 วันนี้นะ ขอให้เข้าทั้งหวยฮานอยแล้วก็หวยลาวด้วยนะวันนี้ ตัวนี้นะครับ 8 6 8 7 8 3 แล้วก็ 97 นะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจนะครับจบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นพิเศษ พิเศษนะครับ7 กับ 5 7 กับ 5 นะก็จะมี 7 9 7 8 7 1 7 9 7 8 7 1 5 9 5 8 แล้วก็ 51 เมื่อวานนี้ผมเอาเด่นมาจับ เลขวินกันนะมาจับวินกันนะ สูตรเลขวินนะเข้านะเมื่อวานนี้นะ สูตรแยกน้อยกับสูตรเม็ดเดียวนี่ไม่เข้าเลย เข้าแต่เลขวิน กันนะครับก็จะมี72 52 73 74ตัวฟันนะครับเป็นเลข7ถ้าพี่ๆคิดว่า5นะ ถ้าคิดว่า5ก็จับ53 54นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น7มากกว่านะ ลองพิจารณาดูนะครับผม ฮานอยพิเศษนะครับแล้วก็ จบไปแล้ว ต่อไปนะครับ ต่อไป ก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ฮานอยปกติวันนี้ก็นี่เลย5กับ7นะครับผม5กับ7นะครับก็จะมี53 58 59 73 78 79กันนะครับก็จะมี50 70 54แล้วก็74ขอให้มี5มาแล้วกัน ตัวเนี้ยนะครับก็จะมี53 58 59แล้วก็73นะครับผม53 58 59 73นะครับผม ขอให้มี5มาเนาะ ก็ <coughs> ขอให้มาครับผมนะขอให้มีขอให้มาวันนี้5กับ7ต่อไปนะครับก็จะเป็น หวยฮานอย VIP นะครับผม ฮานอย VIP ก็ให้1นะครับผมนะ1กับ0นะ1กับ0นะครับก็จะมี18 17 13 08 07แล้วก็03กันนะครับก็จะมี14 04 15ครับผม05นี่ออกไปแล้วเนาะ เอา16มา มี16กับ19นี่แหละ ตัด9ออกไปเอา6 ตัวฟันเนาะผมคิดว่า0นะ0นะครับ08 07 03แล้วก็1 13นะ08 07 03 13ก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับ ฮานอยสูตรแยกน้อยครับผมนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม หลุดโอ้โหหลุดมาหลายวันเลยทุกคนนะเด่นก็ยังไม่มา <laughs> ท้อเลยเนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวเลขครับผม ตัวเลข3ตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลข5นะ เลข7แล้วก็เลข3กับ4เอาตัวไหนดี3 4 0นะ3ไหม3เนาะ573นะครับผมนะ3ฮานอยนะพิเศษปกติ แล้วก็ VIP ครับผมนะถ้าพี่ๆอยากเอาไปจับน้อยเฉพาะกิจก็ได้นะ573นะพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วนำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลข5เลข7เลข3ได้เลยครับผมนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยครับผมนะเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ